ไร้มารยาทนะเออนี่ที่ทำต่อคนไทยนะทหารไทยนะไอ้บ้านน้องจานก็ ไปอยู่ของเขาอย่างไงตั้งสี่สิบปีเนี่ยนะ แล้วพอเขาทำถึงไอ้โฉนดน่ะนะ รู้จักไหมโฉนดนะฮะ มันเด้งเดียโฉนดที่เอกสารสิทธิ์นะเอกสารสิทธิ์ของกี้น่ะนะ กัมพูชีมีไหมไอ้พี่น้องชาวเขมรที่ไปอยู่ตรงนั้นน่ะมีโฉนดไหมเออ และก็ไอ้คนนั้นเนี่ยไอ้คนนั้นเหมือนกันน่ะ มันไปดึงลวดหนามเขาต่อหน้าต่อตาอย่างไงเอาของทหารไปยังไงเนี่ยไปลักทรัพย์กินเขาเนี่ย โอ้ไม่อาจีบันเนี่ยมันเด้งเรื่องมันเด้งภาษาไว้แล้วเนาะ เอออายเขา นี่เขาใช้กระสุนยางเฉยๆดอกนี่เขาไม่อยากให้มีการเสียเลือดเนื้อคนไทยเขามีสมองมีจรรยาบรรณนะ เออ แต่ก็ไปอยู่บ้านน้องจานเขาอยู่ตั้งสี่สิบปีอะคนไทยเขาไหมนี่แล้วไอ้คำนี้เหมือนกันเนี่ยคำนี้นี่ เออ ทำไมต้องชอบไปด่าเขาเนะตัวเย่กี้อย่างนั้นน่ะไอ้คำนี้เนี่ยเลิกเลิกพูดเด้อนี่ผมขอร้องละ เออไอ้โจรเสียมโจรเสียมเนี่ยไอ้โจรเสียมโจรเสียมเนี่ยมาชุมนุมอะไรกันอู้เอกสารสิทธิ์ก็ไม่มีนะ ไอ้งูงูปลาปลานี่เมื่อไรจะฉลาดเอ้ยอู้โจรเสียมโจรเสียมไปด่าเขายังไงโจรเสียมไอ้ตัวเองไอ้โจรเขมรนี่ไอ้โจรจะไรเนี่ย
นี่นะมีเน็ตไอดอลเขมรคนหนึ่งนะสักสันใหญ่เลยตอนเนี้ย อืมบอกว่าฉันพูดไม่เป็นความจริง เออว่าแดกข้าวประเทศไทยแล้วลืมบุญคุณอ่ะฉันพูดไม่เป็นความจริง มึงไม่ได้แดกไงแต่บรรพบุรุษมึงแดกกูถามมึงหน่อย เออบรรพบุรุษมึงแดกไง ตอนที่มึงหนีตายจากเขมรแดงสงครามเย็นบ้านมึงอ่ะกูถามมึงหน่อยมึงไปอพยพที่ไหนอ่ะมึงไปถามบรรพบุรุษมึงมาก่อนแล้วมึงมาเทียงกับกู มึงค่อยมาเทียงกับกู เออ ไปอพยพที่ไหนมึงจะบอกนะมึงไปอพยพที่อเมริกาไม่ใช่ละ เออ มึงมาอพยพที่ประเทศไทยมึงหนีตายเข้ามาที่ประเทศไทยใครๆก็ก็รู้มึงคนเดียวไม่รู้เป็นไปไม่ได้หรอกมึงอ่ะอย่ามาเทียงเอาชนะคนอื่นเขา มึงไม่ต้องไปพูดถึงนั่นหรอก มึงพูดถึงตอนนี้ ที่ชายแดนน่ะ เออ เด็กที่บ้านมึงเป็นเขมรน่ะข้ามมาเรียนตรงประเทศไทยน่ะ มันห่อเงินจากประเทศกัมพูชามาใช้เหรอ ห่อเงินจากประเทศกัมพูชามาซื้อข้าวกินเหรอ งบอาหารกลางวันน่ะก็ประเทศไทยจ่ายน่ะงบอาหารกลางวันน่ะอืมอย่ามาพูด ที่มันมีตายมาเขมรแดงมาน่ะมาอพยพที่ประเทศไทยมันจะไม่ได้นอนเลยแล้วสองสามคืนมาไม่ใช่สองสามคนน่ะไม่รู้เท่าไหร่ไม่รู้กี่คน มึงมึงเกิดไม่ทันไงมึงแล้วมาเถียงกูกูก็เกิดไม่ทันหรอกแต่กูไปอ่านประวัติศาสตร์มาแล้วอืม อย่าบอกนะไปอพยพที่อเมริกาไม่ใช่หรอก มีให้สมัครใจไปที่ประเทศที่สามก็คือว่าเขาก็มาสมัครใจให้ประเทศนั้นๆก็มาลงไปตรงศูนย์อพยพหมายถึงประเทศไทยนี่แหละ เขาให้สมัครใจไปเพื่อลี้ภัยประเทศที่สามนะมึงมึงอย่าเทียงกูมึงไปเรียนมาก่อน กูว่ากูเกิดก่อนมึงอ่ะกูเรียนเยอะๆกว่ามึงอีกอ่ะ เออก็มาที่ประเทศไทยนี่แหละมาให้สมัครใจไปประเทศที่สามเพื่อลี้ภัยมึงเข้าใจหรือเปล่าอืมถึงได้ไปอยู่ที่อเมริกาไง มึงจะบอกนะมึงมึงหนีจากเขมรมาปุ๊บแล้วมึงมีเงินขึ้นเครื่องบินไปอเมริกาเลยมึงไม่ใช่แล้ว มึงไม่ใช่แล้วแสดงว่าบรรพบุรุษมึงตายหมดจริงๆไม่มีใครสอนมึงมึงเอามาใหม่ก่อนก่อนมึงจะมาเทียงกับกูนะ เน็ตไอดอลเขมรน่ะสัตว์กูอะตอนนี้เออ แม่มึงเอ่ยชื่อมาเลยโอ้ มึงนี่ไม่รู้เรื่องแล้วยังจะมาเถียงอีกเนาะเกิดทีหลังกูเรียนทีหลังกูไม่มีความรู้มึงอะเออตอบกูมาก่อน ว่าตอนนี้ตายจากเขมรแดงน่ะไม่ได้มาแดกข้าวประเทศไทยจริงอะตอบกูมาก่อน แม่ กูแค่พูดว่ามึงไปประเทศไทยไปทำอะไรมึงหนักหนาประเทศไทยไม่ได้ไปฆ่าพ่อแม่มึงนะเขาช่วยเหลือพ่อแม่มึงบรรพบุรุษมึงมึงมึงอย่าเรื่องมากกับกูแน่จริงมึงขึ้นทรายกับกูเลยกูไลฟ์สดนะ เนาะทุกคน อืมคนอะไรไม่ยอมรับความเป็นจริงแดกละลืมเนาะ
สวัสดีค่ะ พบกับป้าเดือนอีกแล้วนะคะป้าเดือนคนเก่าคนเดิมนี่เองนะคะ ขอบคุณทุกๆ เอฟ ซี เนาะที่มาเป็นกำลังใจให้กับช่อง Pa Duern Channel นะคะ ขอบคุณพี่น้องสู้ผู้สู้คนเด้อค่ะพี่น้องจ๋าที่มาเป็นกำลังใจให้กับช่อง Pa Duern Channel นะคะ อย่างที่ป้าเดือนให้ดูหัวข้อคลิปไปแล้วนั้นเลยนะคะ มีหนุ่มสาวชาวกัมพูชานะคะ ที่มาพูดถึงสถานการณ์ตามชายแดนไทยของเราเนาะสองหนุ่มสาวเนี่ยเธอก็เข้าใจในสถานการณ์เป็นอันมากเลยนะคะ เพราะว่าน้องเขาอยู่ในประเทศไทยแต่หลายๆคนนะคะก็ไม่เข้าใจว่าทำไมสองหนุ่มสาวนี้ถึงมาพูดจาเข้าข้างประเทศไทยทำไมไม่พูดจาเข้าข้าง คนกัมพูชาในเมื่อเธอเป็นคนกัมพูชาและมีเชื้อสายชาวกัมพูชา แล้วทำไมไปพูดจาเข้าข้างคนไทยก็เพราะว่าน้องเขารู้นะคะรู้เป็นหลายๆเรื่องแล้วก็รู้จริงรู้ลึกนะคะแล้วก็จะได้รู้ว่า ใครผิดใครถูกเนาะและทีนี้หลายๆคนก็มา แซะมาว่าน้องเขาว่าอ่ะ อยู่ประเทศไทยนะสิถึงได้เข้าข้างคนไทยอะไรอย่างนี้นะคะแต่ที่จริงแล้วนะคะใครก็ตามที่ได้รู้เรื่องนี้นะคะเขาก็จะต้องพูดกันเป็นเสียงเดียวกันว่าอ่ะเขมรนั่นแหละเป็นคนเปิดเปิดศึกก่อนแล้วเขมรก็ทำการยัวยุประเทศไทยเราก่อนถึงได้มีเรื่องราวให้สองหนุ่มสาวนี้เอามาพูดเพราะว่าเหตุการณ์ที่เขาเห็นข่าวที่เขาดูเขาพูดมาจากข่าวเขาดูมาจากสิ่งที่เขาเห็นนะคะเขาถึงได้เอามาพูดแล้วก็พูดออกมาเป็นความจริงด้วยนะคะและหลายคนรับไม่ได้กับเรื่องนี้ที่อ่ะคนกัมพูชาทั้งนั้นที่เขารับไม่ได้เพราะว่าสองหนุ่มสาวนี้เขาพูดจาแบบว่าเข้าข้างประเทศไทยเนาะแต่ทีเนี้ยอ่ะหลายคนไม่เข้าใจ อย่างเช่นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนี้ในประเทศไทย ก็มีทหารของกัมพูชานะคะ ของเขมรนั่นแหละเข้ามายัวยุ ทหารไทยเราอีก มายิงยัวยุทหารไทยเราอยากจะให้ทหารไทยเราเนี่ยเปิดศึกเป็นครั้งที่สองนะคะ แต่ทีเนี้ยทหารไทยเราก็ใจเด็ดเหลือเกินนะเย็นมากใจเย็นมากนิ่มนวลเหลือเกินนะสุภาพบุรุษมากเลยค่ะไม่เดินตามเกมของเขมรที่เขาวางเอาไว้ คือไม่เปิดศึกตามที่เขา ยิงมานะคะ แค่เขายิงขู่เฉยๆนะคะ แต่ถ้าเราทำตามที่เขาขู่เมื่อไหร่ปั๊บเนี่ยนะคะ เขาก็จะเอาไปฟ้องชาวโลกทันทีว่าเขาไม่ได้ยิงทหารไทยเขาแค่ยิง ขึ้นฟ้าหรือว่ายิงเล่นๆอะไรกันนั้นปืนลั่นอะไรไปประมาณนี้นะคะ เขาไม่ได้ทำแต่ทหารไทยกลับไปยิงพวกเขา นี่คือสิ่งที่เขาต้องการที่จะไปฟ้องชาวโลกทั้งหมดทั้งมวลนะคะ แล้วจากนั้นมาเราก็จะกลายเป็นคนที่แบบว่าให้คนอื่นเขาดูเราในทางที่ไม่ดีเพราะไปรังแกประเทศที่ด้อยกว่า มันเป็นกลวิธีของชาวเขมรเขานะคะ เขมรเนี่ยเราก็รู้กันอยู่ว่าคบไม่ได้ตั้งแต่เช้าจดเย็นก็เวลาไหนก็คบกันไม่ได้อยู่แล้วนะคะนี่ทีนี้ ถ้าเกิดว่าเขาแหย่มาบ่อยๆ อย่าลืมนะว่าแหย่หนวดเสือนะ อย่ามาแหย่หนวดเสือรู้กันอยู่แล้วว่าครั้งที่แล้วครั้งที่ผ่านมาโดนกันไปเท่าไหร่ เฝ้าชายแดนกันไปเท่าไหร่นะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นครั้งที่สองเนี่ยมันจะมากกว่านั้น แล้วมันก็จะไม่มีแผ่วเลยนะคะ เพราะว่าถ้ากระตุกหนวดเสือเสือกำลังหลับ อย่าคิดว่าเสือจะไม่ตื่นนะคะ แต่ถ้าเสือลุกขึ้นมาขย่ำเมื่อไหร่ เธอก็จะได้กลายเป็นว่าเฝ้าชายแดนกันอีก เขมรก็จะได้มีปุ๋ยใส่ต้นไม้ตามชายแดนเขมรกันอีกเยอะแยะเลย เป็นปุ๋ยตราเขมรเลยนะคะ อย่าลืมแล้วก็อย่าทำอย่าลืมสิ่งที่ผ่านมา แล้วก็อย่าทำในสิ่งที่มันเป็นยั่วยุ เพราะว่าวันใดวันหนึ่งคนเรามันก็หมดความอดทนนะคะ เมื่อถึงวันนั้นขึ้นมา คนที่จะเละแล้วก็คนที่จะอ่าเป็นซุปนั่นน่ะก็คือไข่รู้กันดีนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยอยู่กับช่อง Pa Duern Channel นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ